สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ครบ หนึ่งคืนนะฮะเดี๋ยวจะ เอ่อ มากรองสมุนไพรนะครับที่หมักไว้นะครับ จะมากรองแต่น้ำมันแล้วก็จะไปทดสอบนะครับจะไปทดสอบว่า เอ่อมันใช้ได้ไหม เดี๋ยวไปดูครับ อันนี้ครับหลังจากหมักไว้หนึ่งคืนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมากรองนะ กรองเอาเฉพาะน้ำมันอย่างเดียวนะครับเฉพาะน้ำ ที่หมักไว้ก็ ที่กากมันก็ทิ้งไปนะครับ เอาเฉพาะน้ำนี่ก็ถือว่าใช้ได้เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบนะ เดี๋ยวไปดูวิธีการกรองครับ กลิ่นหอมเลยหอมมาก ไม่เหม็นนะครับไม่เหม็น เดี๋ยวมันจะคั้นเอา น้ำมันนะครับ เอากากทิ้งไปนี่นะครับ กลิ่นหอม นี่ แรงๆครับ เทียมเลย หาภาชนะง่ายๆนะครับที่บ้านนะไม่ต้องไป พิถีพิถันอะไรมากมายนะครับ เราเป็นการ save cost save ต้นทุนเรานะครับไม่ต้องไป ซื้อยา กำจัดศัตรูพืชนี่เป็นอันตรายใช้สารเคมีก็เป็นอันตรายนะครับ แต่นี่ไม่เป็นอันตรายใดๆนะครับ สมุนไพรล้วนๆนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปทดลองนะครับ โดยใช้เนี่ยอีบ็อกซี่ตัวนี้ <coughs> มาทดลองดูนะครับ เอาแบบเข้มข้นเลยนะ นี่ เอาเนี่ยพ่อ จะพาไปทดสอบ ฉีดปลวกนะครับ พอดีเห็นปลวกกินไม้อยู่ ถ้าปลวกตายก็แสดงว่า ทุกอย่างตายหมด นี่ครับปลวก เห็นปลวกนะครับ จะลองฉีดอันนี้ดูนะครับนี่ สมุนไพร ดูครับมันจะเป็นไง นี่เห็นไหมครับ สนิทครับ นี่ ไปไม่เป็นนะครับ อันนี้แบบเข้มข้นนะครับแบบเข้มข้นแต่ว่าถ้าเกิดเราไปใช้กับต้นไม้นี่เราจะ ไม่ใช้เข้มข้นขนาดนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อต้นไม้เรานะครับ โอเคครับ จะไปดูอีกนะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับประสิทธิภาพ นะครับ ท่านลองไปทำดูนะครับ เราลองไปทำดูไม่ต้องไปเชื่อ ผมก็ได้นะครับลองไปทำดู นะลดต้นทุนนะครับปลอดภัยจาก สารเคมีนะครับ นี่ นะครับของ ของผมนะครับใช้ทำเองนะครับบ้านสวนลุงรมย์นะครับ ใช้นี่แน่นอนครับ ลองทำดูครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ